สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เราอยู่กันที่วัดใหม่นาบุญนะครับ ตำบลกอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี พาท่านสมาชิกมาขอเลขเด็ด จากไอ้ไข่ที่วัดใหม่นาบุญครับ เพื่อเป็นแนวทาง ในการเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เลขธูปไอ้ไข่ที่วัดใหม่นาบุญหมายเลขแรกก็ออกมาแล้วนะครับ เหมือนไม่ค่อยชัดนะครับ แต่รูปร่างเหมือนน่าจะเป็นเลข9นะครับ เลขธูปไอ้ไข่ที่วัดใหม่นาบุญสำหรับแนวทาง เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ หมายเลขแรกก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่2กันต่อครับ เลขธูปไอ้ไข่ที่วัดใหม่นาบุญตัวที่2ก็ออกมาแล้วนะครับ จะเป็นหมายเลข3นะครับ ธูปแตกครับท่านผู้ชม วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ 16 พฤศจิกายน 2567 ครับ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่3กันต่อครับ นี่ก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ ที่ทางวัดกำลังสร้าง ท่านผู้ชมท่านใดอยากร่วมทำบุญก็สามารถร่วมทำบุญได้ตามหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เลขธูปไอ้ไข่ที่วัดใหม่นาบุญก็ออกมาครบทั้ง3ตัว3หมายเลขแล้วนะครับ ตัวที่3เป็นหมายเลข8นะครับ 938 ธูปแตกนะครับ งวดนี้ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็สามารถตามได้ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่แอดลงให้นะครับ ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ